สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจิรินตาบุตรราชชื่อเล่นน้องปลายฝนค่ะ วันนี้เราจะมาร้องเพลงกอเอ้ย ก.ไก่ ถึงนกฮูก กอเอ้ย ก.ไก่ ก.ไก่อยู่ในเราก็กวดของเราก็ไก่ก้าวนาก็คนขึงกังรอละกังกลางฟ้า งูใจกล้าตาจานใจดีถ้าจริงตีลังถ้าช้างวิ่งหนีถ้าโตล่านตีตากะเจอคู่กันถ้ายิงตัวปลาตาตาลาช้างปันถ้าไปตักหมุนหันถ้าตานก็มาลองถ้ามันโตหน้ากาตาผู้เต้าเดินย่องตัวเน้นไม่มองตัวเด็กต้องนิมนต์จะเต่าหลังตุ้งถ้าถึงแบกคนถ้าทหารอด ตะตองคนนิยมนหนูกวากไกวพอไม้ไม้ตับตุ่มพอปลาตากลมพอพึ่งตามรังพอป่าเดินตาพอปานวางตั้ง พอฟันจะอาจังพอตั้งเป่ากลางใบพอม้าคือกักตะยักเกี้ยวใหญ่ เราเรือไปไปเราลิงไต่เราเราแหวลงยาต่อตาลาเงียบเหงาต่อตาหลีตัวเดียวเราเจือแล้วก็นองเราเหียบใจป้าเราตุลาป้าไปหยองว่าเงืองนองนอทุกกูกตาโต
เย้ตบมือตัวเองหน่อยค่ะ